สวัสดีนะครับผม สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel นะครับผมวันนี้ก็จะพามาติดตามชีวิตคนขับรถหกล้อหนึ่งวันครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาถามกันว่ารายได้ของเขา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการวิ่งรถดินนะครับ เพื่อเป็นแนวทางหลายๆคนที่กำลังมองหา อยากจะออกรถหกล้อมาวิ่งดินนะครับ ผมบอกเลยว่าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะการวิ่งดินนะครับ อันนี้ก็เป็นฮีโน่เมกา ห้าร้อยเป็นเครื่องสองหนึ่งศูนย์ครับ จี โอ แปด ซี สำหรับคันนี้ครับ จะพามาติดตามชีวิตรถหกล้อหนึ่งวัน เราก็จะมาถามเรื่องรายละเอียดอ่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้ หรือว่า อ่าเรื่องต่างๆครับ เพื่อจะเป็นแนวทางของใครหลายๆคนที่กำลังมองหาอยากจะเล่นรถหกล้อนะครับ ว่าเขาออกมาแล้วรายได้ของเขารายได้เป็นยังไงมั่งแล้วก็ มีข้อดีข้อเสียอะไรมั่งนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พามาติดตามชีวิตรถหกล้อหนึ่งวันนะครับ เจ้านายยักษ์อื้ออื้อที่แคบครับ ฝีมือ รายได้ต่อวันอ่ารถหกล้อดำรายได้เท่าไหร่แล้วก็หักค่าใช้จ่ายน้ำมงน้ำมันแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พา เดี๋ยวไปถาม คนที่มีรถหกล้อแล้วกัน ที่แบบไม่มีงวดนะ บอกเลยว่าการวิ่งดินแต่ละพื้นที่ก็ราคาก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับแต่ละพื้นที่เนาะ บางพื้นที่เขาก็ได้ราคาแพงบางพื้นที่เขาก็ได้ราคาต่ำ อันนี้เป็นอ่าฮีโน่หน้ายักษ์นะครับเป็นเครื่องสองร้อยสิบ เจ โอ แปด ซี เหมือนกันครับสำหรับคันนี้ ที่แคบนะตาเนาะ เทกี่เที่ยวตาตรงนี้
เจ็ด เจ็ดเที่ยว
เจ็ดเที่ยว
เออฟังนี่ห้าเที่ยว
อ๋อ
โนมุย
ที่แคบมากครับ ระวังกระจกอย่างเดียว อื้อดูครับ ปราบเซียนมาก เดี๋ยวขึ้นไปก็เสียนิดเลยครับ โอ้อยู่กับเท่าแก่ โอ้ เอาผ้าห่มไหม
เอาไว้บ่กระท่อมอ่ะ
ฮะ
กระท่อมนี่จะเอาไว้ไหม
แคบเกิน ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้กระท่อมนะครับ ฝั่งนี้หลังคาบ้าน
เบียดชายคานิดนึง ไม่เป็นไรแล้วดีกว่าเอาออก
ใช่ไหม วันนี้มานั่งรถเสียนิดครับ
ไม่ได้เจอกันนาน
อืมไม่ได้เจอกันนาน ผมว่าพาผมไปบ้านก่อนได้ไหม
จะห้า ห้าปีแล้ว
ฮะ
อะ
พาผมไปบ้านก่อนได้ไหม
ที่ไหนอะ
นี่
ไปทำไมไป
รวม ไปเอาผ้าห่ม
เอเย็นมาก
แอน มันไม่เย็นธรรมดามันหนาวนะเกียร์หนึ่งเองนะเนี่ย โอ้
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ผมต้องหันหนีครับ วันนี้เราก็พามาติดชีวิต อ่า หลังพวงมาลัยหนึ่งวันครับ
ถ้าอยู่หน้าพวงมาลัยไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
พี่น่าพี่ก็น่าจะกระเด็นไปนู่น
<laughs>
ถ้าอยู่หลังพวงมาลัย
เออ คันนี้กี่ปีแล้วพี่นิดคันนี้
สามปีสามปี
สามปีเงินสดเงินผ่อน
ก็เกือบจะสด
เกือบจะสด
เกือบสดแต่ก็ไม่ได้ผ่านไฟแนนซ์
อ๋อไม่ได้ผ่านไฟแนนซ์
เราหมุนเงินข้างนอกเอา
อ๋อ
อันนี้เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ถ้าใครอยากจะออกรถอ่าที่มีดาวนะครับผมแนะนำให้ไปออกตอนกลางคืนนะครับผม
ดาว
มุกอะไรวะเนี่ย <laughs> เล่นมุกแบบคนงงอะ
อยาก
ฮะ
อยากจะดาวน์รถ
อ่าอยากเอออยากดาวน์รถต้องออกตอนกลางคืน
ต้อง ออกรถกลางคืน
เออ
ถ้าเป็นเดือนมืดเนี่ย
เดินเมื่อก็มีดาวคือเก่า
ก็แนะนำนะฮะคนที่อยากเล่นรถดำ
เออผมก็ว่าจะทำคลิปนี้พอดี
อืม
ผมอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาถามคนที่มีรถเลยอะ ว่าเพื่อจะเป็นแนวทางของใครหลายๆคนครับที่ว่ากำลังจะออกรถดำมาวิ่งงาน
ใช่
รายได้ ได้ยังได้ยังไง ทุกวันนี้
อย่า
ทำไม รายได้ได้ยังไงเอาผมแนะนำ
อย่าไปเล่นเลย อ่ะง่ายๆอย่าไปเล่นเลย
ทุกทุกวันนี้
อันนี้ก็จะเล่าประสบการณ์
อ่ะ
จากตัวผมโดยตรงเลย
จากประสบการณ์นะ
ประสบการณ์จริง
อ่ะ
ๆรถเอามาเนี่ยก็ต้องซ่อมบำรุง
อืม
ต้องดูแล ในถ้ามีงวดก็ค้างงวดอีก แล้วพอออกมาใช่ไหม ไหนจะ รถทีมงาน รถในบ้านเยอะรถดำก็เยอะรถขุดก็เยอะ
อืม อืม
ตัวเลือกก็เยอะ
อืม
ราคาก็ถูก
อืม
งานก็น้อย
อ่า
คนก็แย่งกันทำ
อ่า
ทั้ง ปรับราคาลงทั้งแข่งขันกับราคา
อืม
ค่าเที่ยวได้น้อย เอ่อค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะมันเยอะมากเลย
อ่า เยอะ
ไม่
ค่าเฉลี่ยต่อวันนี่ เหลือประมาณเท่าไหร่หักค่าน้ำมันแล้วอันนี้อันนี้ไม่ได้จ้างคนขับนะขับเองรถเจ้าของอ่ะหักค่าน้ำมันแล้วหักค่าซึกล้อหักอะไรต่าง
แต่ก่อน แต่ก่อนอยู่นะสองหมื่นถึงสามหมื่น
ๆต่อวันใช่ไหม
มา
ต่อเดือน
ต่อเดือน
อ่าต่อเดือน
แต่ก่อนนะสองหมื่นสามหมื่นโอเคได้พอทุกวันเนี้ย
อ่า
เหลือหมื่นหนึ่งเหลือหมื่นกว่าบาทถือว่าสุดยอดแล้วหาค่าน้ำมัน
เหลือหมื่นกว่าบาทถามว่าอยู่ได้ไหม ถ้าถ้าคนไม่มีงวดถ้าขับเองอยู่ได้
เอ่อถ้า ถ้าขับเองอยู่ได้
อ่าถ้าพูดถึงว่าไหน
ก็พอได้กินได้ใช้แต่ถ้า
เออ
เอ่อจ้างคนขับเนาะวันละสามร้อยสามร้อยห้าสิบหรือบางเจ้าก็สี่ร้อยนะบางที่อาจจะห้าร้อยเนาะ
อ่า อ่า
แต่จ้างคนขับด้วยงานก็น้อยนะเงินก็อย่างว่าแหละ
ทุกวันนี้อะไรเขาแข่งขันกันหมดแล้ว
ไม่ได้หรอก
เพราะหนึ่งหนึ่งอ่ะผมจะบอกเลยว่าแถวโซนที่
รถรถ
บ้านกวดเนี่ยค่อนข้างว่าน้องใหม่นี่เกิดเยอะมากรถเยอะมากเลย สมัยแต่ก่อนอาย้อนหลังไปประมาณสักสองปียังไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นรถดำหรือว่ารถขุดอะไรต่างๆใช่ปะล่ะ
ใช่
ทุกวันนี้อ่าเขาก็จะเริ่มหันมาเล่นแบบรถขุด
รถเยอะ รถแมคโครเยอะรถดำเยอะรถไถมีเกือบทุกบ้านนะ
ใช่ อ่า
เออแล้วก็แข่งราคากันด้วย ยิ่งวิ่งถูกคุณก็ได้ลูกค้า
ตัด ตัด อืมตัดตัดราคา
ตัดราคากัน
อ่า พูดถึงว่าเราวิ่งสองสามเขาก็ตัดราคาลงแล้วอะไรประมาณนี้
งานน้อยด้วย
เออแล้วก็งานทุกวันนี้มันก็ มันไม่ค่อยมีแล้วครับ ทุกวันนี้อะไรก็เสียตังค์หมด ขนาดเราเอาดินเขาออกเราก็ต้องเสียตังค์ให้เจ้าของนาสมัยแตะกอนนี่ขุดให้ฟรีนะใช่ไหม
ถ้าพูด อืม
สมัยแตะกอนนี่ขุดให้ฟรี
อาจจะพูดเล่าประสบการณ์ให้ฟังดินก็ต้องซื้ออีก
เออ เออดินก็ต้องซื้อออก
ค่าในหน้าวิ่งก็ไกล
เออ
ดินก็หายาก
ที่วิ่งอยู่นี่ไปกลับก็ไม่ต่ำกว่า
นะ สิบโลอ่ะ
สิบโลอะ
สิบโลร้อยกว่าบาทคุ้ม
ร้อยนี่หักร้อยกว่าบาทหักค่ายางค่าอะไรมันก็
เหลือร้อยเหลือไม่ใช่เหลือนะได้เที่ยวประมาณร้อยห้าสิบบาทเองเนี่ยร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบ
เหรอ
อืม
ไปกลับสิบโลนี่นะ
อืม
ว่ามันเหลือไหมพี่นิดนี่
เหลือน้อย ถ้าบวกกับค่าน้ำมันก็อย่างว่าแหละน้ำมันวิ่งเต็มที่วันละ
พันห้า
ถ้าไกลๆเนี่ยรถก็ประมาณพันหนึ่ง
พันหนึ่งเหรอ
ไม่ถึงพันนะอยู่ที่เราเหยียบเลยเหยียบมากเหยียบน้อย
อืม อืม
จริงๆถ้าคนคิดจะเล่นรถเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วถ้ามีคำถามว่าแล้วแล้วคุณออกมาทำไมทำไมคุณอยู่ได้
เออสมัยแต่ก่อนนี้รถมันยังไม่เยอะ
เออแต่ก่อนนะแต่ก่อนผมพอได้นะสามสี่ปีที่แล้วมันพอได้พอมาทุกวันเนี่ย รถราคาก็แพง
อืม
เอ่อการซ่อมบำรุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เราต้องดูแลมันด้วยอ่ะ ไหนจะค่างวดไหนจะค่ายางไหนจะค่าภาษี
อ่าภาษีหกล้อนี่ต่อแต่แต่ละปีนี่เท่าไหร่
ว่า โอ้เฉพาะภาษีสามพันกว่าบาทเองสามพันกว่า
เฉพาะภาษีนะหกล้อนะ
ไม่รวมไม่รวมพรบนะ
อ่า
มีแต่ภาษีภาษีสามพันสามพันกว่าพรบก็มีค่าดำเนินการ
อืม
หมดเยอะฮะ
หมดเยอะแต่ละเดือน ถ้ารถมีงวดนี่จบข่าวเลย
เอาวสานเลยพี่น้อง
เอาสารทุกวันนี้นะครับ
งวดก็มีแต่หมื่นกว่าบาทเนี่ย
อ่าหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกได้บาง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 คันอ่ะ
ถ้าคุณมองว่าวันหนึ่งไม่เหลือห้าร้อยถึงพันนี้มันเหลือแต่มันไม่ได้มีทุกวัน
ใช่
มันไม่ได้มีทุกวัน
บางที อ่า
นะ
รถรถไม่ได้วิ่งทุกวัน
ใช่
บางทีงานหมดหางานไม่ได้เราก็ต้องจอด
ถ้าถ้าคุณบอกว่าเอ้ยอย่างน้อยเหลือวันละพันเนาะอ่ะเดือนหนึ่งก็สามหมื่นแล้วส่งงวดหมื่นห้า มันไม่เป็นความจริงนะฮะมันเป็นเรื่อง ที่พูดให้มันดูสวยหรูนะ
อืม
จริงคุณไม่ได้ทำทุกวันหรอกเพราะว่างานไม่ครัวบางทีก็งานชั่วโมงมั่งบางทีก็หยุดมั่ง บางทีก็เกิดฝนตกมั่งบางทีก็ เอ่อดินปงดินเปียกบางทีก็มีปัญหาหน้างานอย่างนั้นอย่างนี้มั่งก็ต้องหยุดนะ
อ่า อ่า
บางทีหน้าเทศกาลมั่งบางทีหาดินไม่ได้เนี่ย
อ่า
วันเดือนหนึ่งอาจทำมาแค่ยี่สิบวันเนาะวันหนึ่งก็ไม่ได้ถามว่าวันละพันไม่ได้หรอกบางทีก็
สี่ร้อยห้าร้อย
เอ่อ อ่ารถเสียรถพังรถซ่อมทำนู่นทำนี่ปัญหามันเยอะนะ อันนี้พูดจากใจจริงเลยแนะนำอย่าพึ่ง
จากคนเล่นรถรถจากคนเล่นรถเลยนะ ที่วิ่งงานประจำ
เว้นเว้นแต่คุณมีตังค์อ่ะคุณเงินเหลืออ่ะผมจะซื้อล้านหนึ่งอ่ะ
อืม
คุณซื้อมาจอดก็ได้อะมีงานก็วิ่งอันนั้นโอเคอยู่
อ่า
คุณจะแต่งรถอะไรก็ช่างอะ
อ่า
เงินของคุณคุณอยากทำอะไรทำไป
อ่า
แค่ไม่เบียดเบียนไม่เดือดร้อนอะไรคุณทำทำไปเลยคุณมีทุนอะ แต่สำหรับคนที่ว่าเออไปดาวน์รถมาแล้วมาทำงานเนี่ยผมขอแนะนำเลยอันนี้จากใจจริง
ทำงาน
มันไม่ได้สวยหรูมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้น
ช่วยเลย
มันไม่ได้สวยหรูแบบนั้น เอาง่ายๆถ้าคุณแต่งใส่นู่นใส่เนี่ย คุณขับสบายใจไหมเดี๋ยวก็เจอตำรวจเดี๋ยวก็เจอด่านเดี๋ยวก็เจอเจ้าหน้าที่คนนู้นคนนี้
อืม
ขับแล้ววุ่นวาย
อืม บางทีเสียเสียเสียค่าวิ่งทางด้วย
อืมเสียนู่นเสียนี่ถ้ามีใบขับขี่รถถูกต้องไม่ผิดกฎหมายอ่ะขับสบายใจโอเคอยู่แต่ถ้าเอ้ยรถก็อู้แต่งซะ
บางที เยอะ
เยอะไปนะ
เดิมเดิมนี่หายากสมัยนี้
เออเจ้าของคุณยังรู้เลยคุณขับรถมาคุณยังรู้เลยรถกูแต่งกูผ่านตรงนี้ไม่ได้เว้ยต้องเลี่ยงเห็นไหม
ใช่ ใช่ ใช่
แค่ตรงนั้นก็ไม่สบายใจแล้วเป็นทุกข์
อืม
ถ้ามีเงินน่ะออกรถ เงินสดมาน่ะโอเค คุณอยากทำอะไรทำไปเลย
อันนี้แค่เริ่มต้นกับเพิ่งวิ่งนะเนี่ยงานก็เริ่มร่อยหรอละ
อืม
เพิ่งเริ่ม
วันนี้งานน้อยปีนี้ตามจริงงานเยอะนะ
เออ เออทุกทีว่าเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บนี่งานมาแล้วนะแต่ละเจ้านี่อู้
ใช่คลิปนี้คลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งเนาะจะเล่าเล่าจริงๆเราเล่าให้ฟังจริงเลย
ยาวเลยแหละ เออ โอ้
บางคนเริ่มท้อแล้วนะออกมาเนี่ยยิ่งเป็นคอมมันเร็วเนาะ คุณบอกเออเห็นแต่ภาพสวยหรูเนาะโอ้รถลงรถแรงกันงี้ คุณไปถามการซ่อมบำรุงของเขาเลยไหนจะหัวฉีดไหนจะกล่องไหนต้องมาแมปไปทำนู่นทำนี่
อืม
ระบบไฟฟ้ามันจะจุกจิกนิดนึง
อ่า
บางทีก็โบเริ่มคอนมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า อ่า
จะบอกเอ้ยทำไมไม่ออกปั๊มสายบางที กระแสกำลังมาช่วงนี้ นะกระแสกำลังมา
ใช่ปั๊มสายกระแสกำลังมาแบบอันนี้เลย
อืมคุณคุณเลือกเลยบางทีปั๊มสายกำลังมานะเพราะว่าหนึ่งเอาไปผูกโบก็ได้ตัว
อืม
ไปทำนู่นทำนี่มันไม่ต้องไฟฟ้าเยอะมันยิงสดเลยทำนู่นทำนี่
จะไม่จุกจิกเหมือนไฟฟ้า
อืมไฟฟ้าเดี๋ยวจะไฟชูเครื่องนิดหนึ่งก็หาสาเหตุแล้ว
ใช่
มันอยู่ตรงไหนเนาะวะ
มันจะแตกต่างกันกับคอมเร็วกับอ่าปั๊มสายปั๊มสายนี่อ่า การซ่อมบำรุงจะง่ายกว่าไฟฟ้า
อืม ช่างทั่วไปก็ประเมิน ประเมินสาเหตุได้ง่ายกว่า
อ่าแต่ผมบอกเลยช่างแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะบางอ่าบางพื้นที่แถวแถวที่เราอยู่นี่ช่างไฟฟ้านี่ค่อนข้างจะหายาก
แต่ถ้าเป็นคอม อืมเพราะว่ากล่อง โอ บี ดี เนี่ยตัวหลายหมื่นนะ
เออ ใช่ค่อนข้างจะหายาก
เขาคงไม่ซื้อมาแบบเฮ้ย เอามาไว้ใช้แค่ไม่กี่คันเนี่ย
ใช่
บางทีระบบหรือว่าการรองรับ
เพราะเพราะแถวโซนที่เราอยู่นี่
ของมันเร็วยังยังมีน้อยยังมีน้อย
อ่า ที่เป็นแบบว่าช่างแบบไฟฟ้าโดยตรงมันค่อนข้างจะหายาก
อันนี้ก็อย่าดราม่านะ
ส่วนมากจะเป็นปั๊มสายไม่ดราม่าแล้ว
เพราะว่า
ผมอยากรู้ไงว่า ไหนน่าโทรมาจ้ะ ราคา
รอให้งานมาหาไม่ได้
อืมมันเริ่มตึงเลยใช่ไหม
ใช่ บางคนคุณคุณรอแค่ให้งานมาหาคุณไม่ไปหางานเนี่ย
ก็จบข่าว
จบนะเพราะว่าหนึ่งทุกวันเนี่ยต้องดิ้นรนต้องไปหางาน
ไม่ทุกวันนี้ถ้าใครมีงานต้องรีบไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเถ้าแก่ไมโครหรือว่าอะไรต่างๆนะ เราต้องรีบไปเลยอะ ถ้าชักช้าว่าจะอีกอีกอ่าสองสามวันไปนะ หมดสิทธิ์
ถ้ารอให้ว่าเออว่างไหมครับมาช่วยวิ่งหน่อยจบเลยคุณต้องเดินเข้าไปหาเขาเดินไปถามให้
ใช่
มีงานไหมมีอะไรช่วยไหมรถว่าง ถ้าไม่ดิ้นรนถ้าไม่วิ่งหางานอะ รอแต่งานมาหาในจบเลย
จบจริงเลย
เพราะงานเริ่มน้อยการแข่งขันค่อนข้างที่จะเยอะ
เยอะอืมการแข่งขันนี่บอกเลยเยอะมาก
แล้วรถที่เราเสียบมีเยอะด้วยนะครับอย่าไปเล่นตัว
ใช่ ใช่
ถ้าออกมาแล้วต้องขยันต้องดิ้นรน
ถ้ายิ่งมีงวดนี่ ไม่ได้เลย
คุณนอนไม่หลับเหรอเชื่อ นอนไม่หลับเลย เพราะว่าเดือน
บางเจ้าผมก็เห็นเขาขายไปเยอะแล้วนะแบบขายติดงวดอะไรไปเงี้ยบางทีว่าเออขายดาวไป
ขายดาวขายดาว ขายดาวขายดาวตอนกลางคืน
อ่าบางทีว่ามันบางทีมันสู้ราคาไม่ไหวครับบางทีแต่ละเดือนเขาเฉลี่ยแล้วมัน ส่งค้างวดไปแล้วมันไม่เหลือบางทีเราได้ควักทุนตัวเองจ่ายไปด้วยอะไรเงี้ย
อืมต้องหาอาชีพเสริมทำด้วย
ใช่มันมันมันเป็นค่อนข้างยาก
วิ่งแต่หน้าดินอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องไปทำนู่นทำนี่
ดีหน่อยพี่นิดทำ YouTube กับเพจอะยังได้เงิน YouTube กับเพจมาช่วยส่ง
ยังเลยเป็นปีแล้ว
<laughs>
ยังไม่จะเป็นปีแล้วยังไม่ได้เลย ว่างๆก็เข้าไปดูด้วยนะครับ
อ่าฝากช่องอ่ะ
ไม่ฝากไม่ฝากไม่ฝาก
ช่องช่อง ไม่ช่องเชียร์นิดอะไรอ่ะ
ไม่ฝากไม่ฝาก
ทำไม
อืมเดี๋ยวจะติดนู่นติดนี่อีกไม่ฝาก
ไม่ติดล็อก
เหรอ
เออ
ฝากด้วยนะนิด Dump Truck อะ search เข้าไปเลยนิดภาษาไทย
อ่า
dump truck ภาษาอังกฤษ
อ่า
มันจะขึ้นโชว์หน้าแรกๆเลยเด้
อ่า จะมีรถคันสีน้ำเงินโชว์อ่าอยู่ด้านหน้าเลย
อืม ก็ลองเข้าไปดูฮะเนื้อหาสาระอาจจะมีน้อยแต่ก็บางทีอาจจะคลายเครียดก็ได้
อ่า มีหน่อยแต่ส่วน ใช่
เราอย่าไปคิดเยอะทุกวันเนี่ยคิดเยอะไม่ได้ปวดหัวนะ
ใช่ ปวดหัวจริงๆแหละ
นี่ก็มาพูดมาคุยเรื่องไอ้คนที่มีรถดำนะอืม
เนี่ยจากคนประสบการณ์จริง เพื่อหลายๆคนว่า
บางบาง บางคนก็ท้อแท้เลยเด้
เออ ผมเอางี้ละกันว่า ฟังเป็นไว้อุทาหรณ์ว่าเป็นแค่สองทางเลือกว่าจะออกไม่ออก
เป็นอุทาหรณ์เลย
อืมอุทาหรณ์
จริงๆจริงๆลองลองไปพิจารณาดูนะฮะถ้ามีงบเยอะเล่นไปเลยทำอะไรก็ทำไป
อ่า
แต่ถ้าคิดจะจะเป็นงวดเป็นมีหนี้อ่ะไปดงไปดาวแล้วมาวิ่งทำงานส่งมันอ่ะ
ส่งส่งเดือนต่อเดือนน่ะผมว่ามันตึงมากอะนะ
ค่อนข้างที่จะตึงทุกวันนี้
ตึง
อืมตึงจริงๆเลย
เพราะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแถแถวโซนนี้เขาแบบนี้นะครับแต่ที่อื่นเราก็ไม่รู้ไงบางทีอาจจะได้ราคาก็ได้ใช่ปะล่ะ แต่ละบางพื้นที่อะราคาอ่า
มันก็แล้วแต่โซนบางพื้นที่บางพื้นที่คุณก็อยู่ได้
อ่า
ราคาสูงเนาะ
อ่า
ไม่มีคู่แข่งเออราคาอาจจะถูก
บางที อืม ราคาอาจจะดี
เอออาจจะวิ่งในเมืองอะไรเงี้ยถ้าเอามาเปรียบเเทียบกับทีมงานที่วิ่งอยู่แถวบ้านในชนบทเนี่ย
มันมันไม่ได้
โอ้ยเอาง่ายๆโซนเนี้ยลำบากนิดนึง
ลำบากอืม ลำบากตึงเลยแหละ
ลำบาก
ขนาดรถไม่มีงวดยังตึงนะพี่เอาจริงๆ ผมถามแต่ละเจ้าเขาบอกว่าตึงมากเลยนะ
รถ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ค่อนข้างที่จะลำบากปั๊บราคารถราคารถที่ขายอะเริ่มเริ่มลดลงนิดนึงนะเพราะว่าหนึ่งมันขายไม่ได้
อ่า อ่า
ไม่ค่อยมีคนซื้อ
อ่า
แต่เป็นแต่ก่อนแพงนะแพงแพงถือว่าแพง
อ่า แพง
ทุกวันนี้เริ่มลดลงมานิดนึงเพราะว่ากำลังซื้อของคนที่เอามาใช้อ่ะมันเริ่มน้อย
เริ่มน้อยใช่
ครับผม
บางคนเขาก็บางทีเขาขายยก
แล้วก็
ยกยกทีมก็มีนะผมเห็นนะแต่ละทีอ่ะเออบางที
โปรโมชั่นบางทีก็ ร้านหรืออู่มีโปรโมชั่นพิเศษเนาะ
อ่าบางทีเขาบอกว่า
ลดแลกแจกแถม
อืมบางทีมันสู้ราคาไม่ไหว อะไรเงี้ยแบบว่า
บางทีเราออกมาแล้วก็นู่นเลยอะ
อืม
มาสู้ค่างวดอีก
บางที เรา บางคนอ่ะเขาตั้งแต่แบบคุณมาแบบต้นกำเนิดอย่างเงี้ยมาเจอน้องใหม่แต่ราคาเขาก็อยู่ไม่ได้แล้ว ใช่ปะล่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับคลิปยาวเลย
ครับผมก็ ฝากไว้ครับ ฝากไว้คิดนะฮะ
<laughs> ฝากไว้คิด
ลองพิจารณาดูนะฮะ
ลองพิจารณาดู
ก็แล้วแต่ท่านเลยตอนนี้นะครับ
อ่าใครคิดว่าอยากจะออกรถมาวิ่งงานนะครับก็พิจารณาดูนะครับช่วงนี้
ครับผมโอเคครับช่วงนี้ก็
โอเคครับผม จบไปเพียงเท่านี้ครับคลิปยาวแล้วครับ
สวัส สวัสดีครับ
<laughs>